Hello. Cái nhại b thịt đó sao? Lơ. tập lọt vô đó. Nè. Quả đó. Quả đỏ, đỏ chà. Hello.

Ồ, thì... là hoặc sao thế. Hoặc là hoài. Hoặc là hoài. Hoặc là hoài. Ừ, mà, đeo vậy. Cái mà. là hoài. Hoặc là hoài. mà. ปดดแล้แกรอคอะไรเดคอกีเลทอพอจอันนี้กันตาด้อยเราในองนกันพอที่ดีดีอยากจะพูดก็ที่กันนี้่ัดทอกันนืลนีเนีไอ้ดาตลกลาโอ้มาเรยน่ชูนบบล้วแต่ตับานอยู่พนอบัวบักีบัวปานนี้เนคตัวบ้านอะไรเองก่อน้สิก่อเอาเป็นแรกว่าแล้จารพูนาะ เร er> ื่อบาะพี่บวยไปบ๊ะพี่บวยหลอดเลือดหลอดอีปันนินนี่ปันนินปันนินมาจับอีบ๊ะพี่บุหรี่อย่าโพก้อยโยก้อยเล็ดกระแกลงม้อนเลยโยนก้อยเล็ Planin, planin Ba, chưa, sẽ đưa lè lùi đưa nỉ. Ừ. Hm. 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 นูรอเลยะแกทีกลมันอนก่อนะไม่ทีโลอยู่บ้านเลยาแกจีขึ้นเลยมั้งนะแกรอมุกกโลอันดูรออัลบเบรอตรอาะกอดาแต่ขารแกกีทีกลแค่แพผู้กีกาากดด้ตุต่นนี่ที่น่งแแกล้ขึ้นเลยมั้งแกีล้วยรอโมโหตินี่ที่นี่

khăn đi đo chai đi mà đeo cái tạt đo đó Tại nhà này ổn lên ra đi tạt đeo cho tạt đo hai nhà hay khi ở cái lúc gọi nhà này chỗ tạt đo anh cái

เลิกกกเลยก่อนกิจานอมีแต่โดนในวันนี้วัีอันหญก็ดูลทธิลาดีม่ขี้กัลูวกโอ้ยวงอะไรพิทะยาหัวนอฮ้เลยก่อนตัวอย่าพูดบ้าบูเลนไดอย่าพทุกอย่างไปเลยโกโงไม่ดีแน่

ini aku kicane ke kedua kedua beloran kita hanya di ke saja adi ne adi adi